เขาให้แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญถูกไหมใช่ครับอ่ามันก็เป็นสารวัตรใช่ครับถูกไหมที่เป็นการให้เขามอบอำนาจทำยังไงที่จะให้มอบให้ถึง ถึงผู้ปฏิบัติเป็นในวันไหนให้มีอำนาจที่คุยกับเขาไง ให้มาจังหวะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย งงนะเนี่ย วันนี้ตรวจสามจุดครับนะฮะวันนี้ก็จะมีทั้ง บริเวณหน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับลุมพินีแล้วก็วิทยุนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับว่า ถึงแม้ผมไม่มาเนี่ยตำรวจท้องที่ตำรวจจราจรนะเขาก็บูรณาการร่วมกันอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าการทำงานเนี่ยเราต้องเอาภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมให้มากขึ้นนะครับผมก็ช่วยเสริมน้องๆครับนะครับนะเพราะฉะนั้น หนึ่งเรื่องของกำลังใจของตำรวจผู้ปฏิบัติงานนะเช่นอย่างเมื่อวานมีตำรวจที่รับบาดเจ็บจากการทำหน้าที่นะวันนี้เดี๋ยวบ่ายโมงก็จะไปแวะเยี่ยมนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนหนึ่งไปดูตู้ไหนเช่นตู้จราจรตู้ไหนที่ยังขาดเหลืออะไรอยู่ก็ เพิ่มเติมให้เขานะครับนะเพราะฉะนั้นก็หนึ่ง ดูแลทั้งประชาชนดูแลทั้งตำรวจนะครับนะจะได้ตำรวจจะได้มีเรี่ยวแรงมาดูแลประชาชนเรื่องการบริการจราจรนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยประชาชนเขารอคอยนะครับนะว่าทำยังไงรถจะไม่ติดทำยังไง เเวลาเกิดเหตุตำรวจต้องมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้ก็จะมาคุยภาพรวมทั้งหมดนะครับซึ่งความจริงแล้วก็ทำกันอยู่แล้วนะครับ นะ โอเคครับน้องๆครับ